วันนี้สิ่งที่คุณครูคิดนะครับผืนดินแห่งนี้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง
ค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าหาดคำสมบูรณ์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านคำสมบูรณ์อำเภอบึงโขงหลงนะคะ จังหวัดบึงกาฬเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะถ้าหลายปีก่อนนะคะ ทุกท่านก็คงจะได้ดูข่าวนะคะ ทุกทีวีทุกช่องนะคะ จะมุ่งมาที่นี่นะ ซึ่งมันก็มีตำนานเชื่อมโยงเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ทาง
ครับผม
ที่เหนือธรรมชาติก็คือเรื่องของพญานาคนะคะ ที่ท่านท่านมาปรากฏ ผู้คนแถวนี้นะคะ จะมีความเชื่อเชื่อมโยงนะคะ ความผูกพันเกี่ยวกับ ตำนานของพญานาคนะคะสถานที่ตรงนี้ก็นะเคยได้ออกทีวีเกือบทุกช่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็โด่งดัง แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเป็นเป็นชายหาดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะคะ สถานที่ตรงนี้เป็นและก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำพระค่ะเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับผม แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะปีหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเป็นระยะในช่วงไหนฮะมากที่สุด
ช่วงเดือน
เดือนเมษาครับ
มีนาเมษาค่ะแต่ว่าปกติเขาก็จะมาทุกวันทุกวันอยู่แล้ว
เดือนเมษา
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเมนาเมษาก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะ
ครับผม
เต็มไปหมดนะคะตาม
พาครอบครัว
ครับผม
ชายหาดพาครอบครัว
มาเที่ยวนะครับ
ครับผม
เป็นที่พักผ่อน
แล้วก็วันนี้ที่ได้ตัดสินใจนะฮะอุทิศ ที่ดินแปลงเนี้ยเพื่อสร้างศูนย์เรียนรู้เนี่ยครับ มีแนวคิดยังไงบ้างครับอขอท่านอาจารย์ผู้ชาย
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็จะได้ ทำสิ่งดีๆให้กับ ให้กับสังคมบ้าง
ครับผม
ครับผม ตอนนี้ก็รับ ราชการ
ครับผม
ครับผม
ก็คือเป็นครู
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งครับผม
อ๋อ
ก็เลยจะเปิดศูนย์ตัวนี้ให้คนได้มาศึกษามาเรียนรู้นะครับ
ครับผมแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะที่คิดจะสร้างศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมีความรู้ในเรื่องเกษตรบ้างไหมฮะ
ปกตินะคะเราก็เรียนจบทางด้านการเกษตรนะคะ ปวช แล้วก็ปวส นะคะเกษตรแล้วเพิ่งมาต่อยอดเป็น
ครับผม
เรียนครูช่วงปลายๆนะคะ
ครับ
ช่วงปริญญาตรีค่ะ
คือคือในเรื่องเกษตรนี่ได้ได้เรียนมาด้วยทั้งสองคนเลย
ค่ะค่ะก็มีค่ะก็มีพื้นฐานแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นลูกของชาวไร่ชาวนาอยู่แล้ว มันมีโดยสายเลือดนะคะ เรื่องของการเกษตรนะคะ
ท่านผู้ชมครับ ฟังจากปากของท่านวันนี้คือแม่พิมพ์ตัวอย่างจริงๆนะครับอุทิศทุกอย่างนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมนะฮะนี่เป็นบุคคลตัวอย่างนะครับที่ทุกคนจับตามองร่วมกันนะฮะ ในสถานที่แห่งนี้นะครับที่เราจะทำศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับ
น่าจะประมาณสิบสิบกว่าไร่นะคะสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่ครับ สิบกว่าไร่
ครับผม
ด้านหน้าก็จะติด ถนนนะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บอกไปนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณสิบไร่นี้ พื้นที่ตรงนี้ละค่ะเราจะ เป็นทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนที่นี่ นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเป็นครูบาอาจารย์นะคะเราสอนเด็กสอนลูกศิษย์นี่มันก็จะสอนอยู่แค่บนกระดาน
ครับผม ครับ
อ่าแต่ถ้าทำยังไงเราก็จะคิดว่าที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปที่เขาอ่าอยากจะอ่าหา
คือขาดขาดโอกาส
หนทาง ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เขาไม่มีโอกาสได้ไปเห็นไปพบอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเอามาไว้ตรงนี้ค่ะให้
ครับ ครับ คือสถานที่แห่งนี้นอกจากเราจะได้ฟังจากคำพูด
ค่ะ ใช
อของคน
่
ก็ได้เห็นภาพจริงๆ
ที่มีความรู้ในเรื่องเกษตรได้เห็นภาพจริงเลยนะครับในการทำเกษตรต่างๆนะที่
ใช่ ค่ะ
ได้ลงมือปฏิบัติจริง
จะ ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดเลยก็คือนักเรียน
ใช่ค่ะ
ที่จะเข้ามาฝึกงาน
ค่ะ
นะได้ทำจริงลงมือทำจริงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างการตอนกิ่งใช่ไหมฮะง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
การตอนจริง
การตอนกิ่งเราจะสอนเด็กนะว่าตอนอย่างนั้นอย่างนี้เขาเขานึกภาพไม่ออกยิ่งเด็ก
ครับ
ส่วนใหญ่เราสอนก็สอนในหนังสือ
สมัยเรา ค่ะสอนในหนังสือพอพูดถึงการตอนกิ่งมามาเลยจะพามาที่ศูนย์การเรียนรู้ของครู
อืม ครับ
ก็ให้เข้าสวนแล้วปฏิบัติจริงมีวิทยากรสอนให้
มีอุปกรณ์ให้แล้วก็
มีอุปกรณ์ให้แล้วให้ทำลงมือเองค่ะ
ลงมือทำเลย
อืมครับ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็การดำเนินงานครั้งนี้นะครับเราอุทิศที่แล้วก็ทั้งสองท่านรวมใจกันแล้วเนี่ยได้มีกลุ่มเพื่อนของเราที่มารวมตัวกันด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็คืออย่างที่เราเห็นภาพอยู่ด้านหลังนะครับกลุ่มข้าราชการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะกลุ่มผู้นำของบริษัท
ใช่
ที่มาสนับสนุน
ค่ะ
ดีใจไหมครับที่เราวันนี้ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาย้อนหลังจากนี้ไปไม่เคยมีบริษัทไหนที่คิดเหมือนนิวซันอย่างนี้เลยดีใจไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของเรานะคะที่เป็นบุญด้วยแหละนะที่ได้มีโอกาสได้มาเจอบริษัทนิวซันนิวดรีมของเราเนี่ยเพราะว่ามีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็คืออยากช่วยเหลือเกษตรกรให้ให้อ่าหลุดพ้นจากวิถีชีวิตเดิมๆนะคะก็คืออ่าถ้าอ่าเราร่วมมือกันก็คิดว่าอ่าสิ่งที่เราอุดมการณ์ที่เราตั้งไว้จะ
ครับ
เป็นไปด้วยดีแล้วก็สำเร็จในอ่าอีกไม่ช้านี้นะคะก็ยังขอบคุณจริงๆค่ะที่บริษัทเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้บริษัทนิวซันนิวดีมเราเนี่ยนะครับก็ส่งเสริมในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็จะได้ลดในเรื่องของสารเคมีลงไป
ค่ะ
ทำให้ผืนแผ่นดินเราเนี่ยเป็นดินที่ดีคืนกลับคืนมาในอดีตอีกครั้งหนึ่ง
ใช่อันนี้คือความตั้งใจของเราเลยค่ะเกษตรอินทรีย์ดินดีทั่วไทยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
นี่คือคำพูดของบุคคลซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งณเวลานี้นะครับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เปิดรับนะครับผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานนะเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทนิวซันนิวดีมและกลุ่มผู้นำโดยเฉพาะคุณครูทั้งสองท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับผมและคุณครูนะครับก็จะนำท่านเข้าสู่บรรยากาศต่อไปในวันที่ ที่นี่สร้างสำเร็จแล้วนะครับ คาดว่าไม่น่าจะเกิน สี่ เดือนอย่างนานสุดนะครับ หลังจากนั้นกราบเรียนเชิญทุกท่านเข้าพบกับภาพแห่งความเป็นจริง ที่จะนำพาพี่น้องชาวไทยนะครับทำในเรื่องของคำว่าเกษตรเนี่ยนะนะครับ ซึ่งตัวเราเกิดมาเป็นลูกเกษตรเป็นกระดูกสันหลังของชาติอยู่แล้ว แต่ทำไมต้นทุนเราต้องสูง และวิถีชีวิตแนวใหม่กับแนวเก่าผสมผสาน จะมีอะไรดีแค่ไหนมาพบกับภาพความเป็นจริง วันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ